สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาฝึกสะโพกนะคะในท่าของหนุมาน หนุมานก็คือการยืดขาสองข้างค่ะ ยาวลงไปที่พื้นเลย แต่ในวันนี้นะคะจะเป็น option ที่มันไม่ได้เป็นขาแนว 180 องศา อาจจะมีการเฉียงนิดนึงนะคะ ให้ฝึกเข้าท่าได้ง่ายขึ้น ลองดูค่ะ นั่งนะคะ ขอหันหน้าไปทางด้านนี้เลย ขาหน้าค่ะ ขนานกันกับพื้นแมทนะคะ และขาหลังค่ะ ค่อยๆงอพับเข่าลงไป ก้นสองข้างกดลงพื้นยืด หายใจค่ะ 3 2 1 ค่ะ ไต่มือสองข้างไปด้านหน้านะคะ ค่อยๆยืดสะโพกช้าๆก่อน หลังเท้าทางด้านขวากดพื้นไว้ เปลี่ยนค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา แล้วค่อยๆตะแคงตัวทางด้านซ้ายนะคะ เหยียดยืดขาขวาไปด้านหลัง สังเกตได้ว่าปลายเท้าจะจิกที่พื้นก่อนนะคะ เอามือสองข้างขยับพื้นค่ะด้านหน้า แล้วยกก้นนิดนึง แล้วหมุนหน้าขาให้ขนานกับพื้น วางหน้าขาแล้วค่ะ ค่อยๆวางหน้าแข้งลงไปที่พื้น สองแขนยืดตึง กระเถิบสองมือค่ะมาด้านหน้า รอบนี้นะคะ เป็นขาด้านหลังยืดอย่างเดียว เปลี่ยนค่ะ ค่อยๆกลับมา สองมือวางตะแคงทางด้านซ้ายนิดนึง ดึงขากลับมา ยืดขาค่ะไปด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง สองมือจับขายืดหลังตรงหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆแยกข้อศอกพับตัว กลับขึ้น แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ งอขาทางด้านขวานะคะ หน้าแข้งขนานกับพื้นแมทเหมือนเดิมค่ะ แล้วค่อยๆค่ะ เหมือนนั่งพับเพียบนะ ให้หลังเท้าแนบลงไปที่พื้น หายใจค่ะ ก้นสองข้างกดลงพื้นไว้ เดินมือสองข้างไปด้านหน้าค่ะ แล้วพับลำตัวลง เท่าที่ได้เท่าที่ไหว เปลี่ยนค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา มือสองข้างอยู่ด้านหน้าค่ะ ตะแคงตัวไปทางด้านขวา จากนั้นค่ะ ค่อยๆยืดขาไป เอาปลายเท้าจิกนะคะ แล้วค่อยๆค่ะ สองมือจับพื้นยกสะโพกขึ้น หมุนหน้าขาค่ะ ขนานพื้นแล้ววางหน้าขาลง วางหน้าแข้งกดลง แล้วหลังเท้ากดลงไปที่พื้น หายใจค่ะ กระเถิบสองมือค่ะมา ยืดหลังขึ้น เปลี่ยนท่าค่ะ วางมือสองข้างลงไป หมุนขากลับมา ยืดขาทางด้านหน้าค่ะ สองแขนยกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับลำตัวลง หายใจเข้ากลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกวาดแขนลง ขาสองข้างยืดไปด้านหน้าขยับ จากนั้นค่ะ เรากลับมาอยู่ในท่า downward facing dog
ไม่รู้พี่มา
ส้นเท้ากดพื้นนะคะเต็ม
เหรอ
จากนั้นค่ะ เราค่อยๆก้าวเท้าขวาไปด้านนอกนิ้วก้อยมือขวา กระเถิบขาทางด้านซ้ายยืดให้ตึงค่ะ จากตรงนี้วางเข่า หน้าแข้งหลังเท้าลง แล้วเราค่อยๆค่ะ กระเถิบฝ่ามือไปด้านหน้า วางท่อนแขนโฟร์อาร์มลงไปที่พื้น หายใจก่อน
ผมเลยย้อนกลับไปดู
5 ลมหายใจ
ไปบ้าง ของที่พี่เขาส่ง
3ลมหายใจค่ะ
มันก็เสือกส่งไอตัว SO กลับมาที่ผม
1ค่ะ จากนั้นค่ะค่อยๆลากเท้าขวาไปด้านหน้า
ที่ confirm แล้วมันส่ง
ส้นเท้ากดกระดกปลายเท้าขึ้น
PO 541
แล้วค่อยๆค่ะ ยืดขาทางด้านขวาให้ตึง กระดกปลายเท้าไว้ เห็นไหมคะ สองขายืดตึงแล้ว แต่ขาทางด้านหน้าเราเฉียงไปที่ขอบแมททางด้านขวานะคะ อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ได้มากกว่านั้นค่ะ กระเถิบลำตัวยกขึ้นมา
กลัวมันถามผมว่าผมไม่ทำเลยไงเข้าใจปะ
หายใจ 3
ผมก็เลยเมื่อกี้ผมเลยตอบกลับไปว่าเออครับผมส่งวันที่13
2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆค่ะ เอามือสองข้างกลับเข้ามา ปลายเท้าซ้ายจิกพื้นค่ะ ยกสะโพกขึ้น
แต่ต๊อกก็บอกว่า
ลากขากลับไปด้านหลัง เจอที่ downward facing dog เหมือนเดิม
นะทีเนี้ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เปลี่ยนค่ะ เราก้าวขาทางด้านซ้ายออกไปด้านนอกบ้าง
วันที่13
ยืดขาขวาด้านหลังไว้ ขาขวายืดนะคะ active ไว้สร้างความแข็งแรงด้วย หายใจ
ถูกไหมเราก็ต้องทำปกติถูกป่ะ
เราค่อยๆวางค่ะ หน้าขา หน้าแข้ง หลังเท้าขวาลงไปที่พื้น
เหมือนคราวที่แล้วที่พี่รถชอบให้
จากตรงนี้ค่ะ
ไลน์
เราวางข้อศอกท่อนแขนลงไปที่พื้น หายใจ
เพราะฉะนั้นเราแข่งกันเล่นกันแล้วเนาะ
3 2
เพราะฉะนั้นก็
และ 1 ค่ะ แล้วค่อยๆกระเถิบเท้าทางด้านซ้ายขึ้นไป กดส้นเท้าค่ะ ปลายเท้ากระดก ได้มากกว่านั้นดันส้นเท้าไปหามุมแมททางด้านซ้าย
ทำไม
หน้าขาขวากดลงพื้นยืดอกไว้
ดูแลแม่งชัด
หายใจ 3
อันไหนที่มีใน
2 1 ค่ะ ค่อยๆกระเถิบสองมือมา
เข้าใจ ว่าตู้มันขาด
นี่แหละมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ กว่าการยืดแบบ 180 องศา
ประเด็น ต่อไปแสดงว่าเราต้องจัดเป็นสี่แล้ว
เปลี่ยนค่ะ ค่อยๆกลับมาวางมือแน่น
เราต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ปลายเท้าขวากดพื้นค่ะ
ก็เราไปลองก่อนนะไอ้ที่
ยกสะโพกขึ้น ลากขากลับขึ้นมาที่ downward facing dog ลมหายใจ
ตอบไปละเดี๋ยวไม่รู้จะตอบยังไงก็เอาเป็นว่า
ออก เขย่งเท้าค่ะ
หาเซลล์
ยืดลำตัวไปด้านหน้าเป็นแพลง
ว่าถ้าสไลด์ยังไงช่วยแจ้ง
จากแพลงค่ะ ค่อยๆยุบข้อศอกจัตุรังกา สไลด์ลำตัวด้านหน้า
แล้วก็พี่ยศ
upward
ตอบต้องไปดูเรื่องแผ่นให้ผมนะ
ปลายเท้าจิก ดันสะโพกกลับไปที่ downward facing dog ลมหายใจออก วางเข่าลงค่ะ ก้นหาส้นเท้า Child Pose
ต่อไม่ได้มีเจ้าอื่นพ่วงพี่ก็ไปเลยนะ
ยกตัวกลับขึ้นค่ะ
ก็เรียบร้อยพี่จบละ แสดงว่าไอ้ตู้ที่โหลดไปวันเสาร์อะตอนนี้เราต้องรอให้
สำหรับผู้ฝึกบางท่านนะคะที่งอขาทางด้านหน้า เหมือนเซตท่าในการทำท่าพีเจียน
โอเคงั้นไม่ต้องเปลี่ยน
เราค่อยๆค่ะ แสดงว่าสะโพกเราเริ่มได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราค่อยๆทำการเหยียดยืดขา วันละนิดค่ะ เราก็จะได้เป็นท่าหนุมาน วันนี้หนุมานอาจจะไม่ใช่ 180 องศา แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ มาแน่ๆค่ะ 180 องศาที่สวย แล้วเราก็จะไปทำในท่าพีเจียนได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ